สกอร์อยู่ที่สี่สิบเมาส์ครับ เริ่มเกมใหม่ครับสันติสุขตามมาเรียกกลางลูกนี้ไปแล้วครับไปแล้วลากไปบ้านเราลงดูเลยไปครับโอ้ยเป็นไทย โอเคครับเข้าไปเลยครับ เจ็ด โดมินิก เปิดเลย โดมินิก คิดว่าโดมิโนโดมินิกโดมิโน ไทยซันวันโดกันแล้วกันพิพัฒน์ ลองครับ เริ่มเกมใหม่ไม่พลาดโอ้ย แม็ก เรียนโอ้ย รับไปยังได้ครับทำได้สุดยังได้ ยิงลูกนี้ เอาสองรักษาประตูครับ จะวินปิดได้มาที่เจโด เจอมงคลทศไกร ไปแล้วครับลูกนี้ขวาไปเองของสิบเจ็ดไปไง
เร็วมากครับ
ปิดได้ครับ จากการผิดพลาดของแนวรับนะครับ
เป็นลูกแอสซิสต์ครับ ส่งแล้วยิงทันที นะครับ
เอ้ลุงปู
บอกว่าตัวได้เพื่อนนะครับมายิงเอง
ปุ๊กกีลังเพลินอ่ะ
เอาว่าไงผู้โพ อ่าเกียร์ใดเป็นเรื่องของมดเนาะ
กองเชียร์ภูมิโพอยู่ตรงไหนครับภูมิโพ
เอาสกอร์ด้วยเป็นสกอร์ด้วยครับ
กองเชียร์สันติสุขขอเสียงหน่อย
สู้สู้สันติสุขสู้ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ตัดมาหน้าประตูไปผ่านเป็นไทย แทงบอลเป็นไทยครับดู อ้าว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 ทีนี้นะครับเป็นเรื่องขอเสียงสันติสุขหน่อยพี่ต้นโอ้ คุณพ่อว่าไง สงัดมัดรีบปฏิทินปากเพลิง
กรรมการตัดสินถือว่าถือว่าที่สุดแล้วนะครับให้นักกีฬาเชื่อฟังกรรมการนะครับ ผู้ปกครองนะครับ
เห็นไหมพี่ เห็นไหม เห็นเลยเข้าไปดูเลยเข้าไปดูเลย
ไม่เข้ากลางนะครับลูกนี้หลุดข้างนอนไปนะครับเป็นโอกาส รอนะครับ